สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรานะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะที่แม่ก้อย ขุดแบบโคกหนองนาโมเดลนะคะจากที่นาค่ะบริเวณที่นี้ไม่ถึงไร่ค่ะนี่ได้น้ำได้เนื้อมากๆสวยมากๆค่ะแม่ก้อยหมดไปแบบไม่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ มาทำตามศาสตร์พระราชาไปด้วยกันนะคะนี่ก็คือสระกลางที่แม่ก้อยขุดไปหลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะที่แม่ก้อยขุดไปตอนเย็นค่ะนี่มาตอนเย็นกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่สวยค่ะเพื่อนน้ำเต็มเลยขุดวันแรกไม่มีน้ำวันที่สองน้ำเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่น้ำแม่ก้อยเป็นแสงสีทองเลยสาดเต็มพื้นที่เลยค่ะนี่ สะพานคอนกรีตค่ะเพื่อนๆค่ะที่แม่ก้อยซื้อมานะคะเมตรละ110 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ โดยรวมนะคะแม่ก้อยขุดเป็นคลองไส้ไก่ค่ะรอบที่นาอยู่แล้วนะคะเพื่อนจ๋าได้น้ำมาจากนี่แหละคลองไส้ไก่ด้านนอกค่ะเพื่อนๆพอขุดเจาะให้เชื่อมเข้าหากันน้ำก็เต็มแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะ <laughs> มาข้ามสะพานคอนกรีตด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋าลึกเท่าไหร่คะแม่ก้อยลึกเท่าหน้าอกค่ะเพื่อนๆจ๋ากว้างหน้ากว้าง3 เมตรลึก2 เมตรค่ะเพื่อนๆนี่ มาเลยค่ะเพื่อนๆว้าวบรรยากาศเย็นสบายมากๆ5 โมงเย็นกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นยางนาตรงนี้ที่พี่ไกด์กับพี่โกกิมาปลูกไว้นะคะเพื่อนๆว้าว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆที่ตรงนี้ไม่ถึงไร่นะคะที่เพื่อนๆเห็นคุณลักษณะเป็นเลข8นะคะบิดๆโค้งให้เข้ากับพื้นที่นะคะเราออกแบบกันเองนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็จะมีเขาเรียกว่าตะพักเมตรหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้ำก็เยอะมากนี่ตะวันจะตกดินแล้วพาเพื่อนๆมารับบรรยากาศบ้านๆบ้านนาเรานะคะเพื่อนๆค่ะนี่อยู่ในเมืองคิดถึงบ้านนอกบ้านนาไหมคะมาดูคลิปแม่ก้อยนะคะนี่มีตาน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทดลองใช้สูบใส่ลงไปด้วยแต่เราคงยังจะปลูกบัวตรงนี้ไม่ได้หรอกแม่ก้อยจะไปปลูกที่คูข้างนอกคูเดิมนะคะเพราะเหมือนมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะแล้วนะคะ นี่ตรงนู้นไกลๆเขียวๆนะคะแม่ก้อยจะปลูกบ้านค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณพ่อกับพี่ไกด์ก็ไปหาดูบัวมาปลูกแต่ปรากฏว่าไม่ได้อย่างใจนะคะลักษณะเป็นบัวสวยงามนะ <laughs> อยากได้เป็นบัวฉัตรบงกชหรือบัวสายหรือบัวแบ้บัวหลวงอะค่ะเพื่อนๆนี่ สวยจังเลยเย็นสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะยังเดือนมกราอยู่นะคะ เย็นสบายมากเลยที่ต้นไม้ที่เห็นข้างหลังก็แม่ก้อยปลูกไป3 ปีแล้วนี่ฝีมือที่พี่ไกด์กับคุณพ่อปลูกไปวันหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นก็ดอกบัวก็แบบ <laughs> ดอกบัวบานเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยดีใจมากๆเลยอ่ะโอ้โหนี่เป็นบัวสายค่ะเพื่อนๆ โอ้โหสวยมากๆเลยปลูกวันเดียวค่ะบานเลยอ่ะแล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์นะที่แม่ก้อยมาปลูกแล้วก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าจะบานไหมหรือยังไงนะคะจะติดหรือเปล่าส่วนนี้เป็นนาเก่าเกี่ยวข้าวไปแล้วถมใหม่ขึ้นไปค่ะปรับแต่งได้สวยมากๆค่ะแม่ก้อยให้แมคโครเข้ามาขุดนะคะเป็นแมคโครเบอร์กลางนะคะชั่วโมงละ800ค่ะเพื่อนๆหมดไป10ชั่วโมงนะคะนี่ธรรมชาติยามเย็นค่ะเพื่อนๆเมาเบอรี่ค่ะต้นนี้ <laughs> มีแมลงมาธรรมชาติจริงๆเลย นี้จะเป็นสระกลางนะคะที่แม่ก้อยขุดไปแบบตรงนี้ก็3ปีพอดีค่ะน้ำอยู่ดีมากนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ๊ย <laughs> ใครแอบดูแม่ก้อยอยู่ <laughs> พี่ไก่แอบดูอยู่ มาเลยค่ะเพื่อนๆมาพาเพื่อนๆนะคะชมบรรยากาศที่สวนบ้านไร่นะคะแม่ก้อยพาทำนะคะ มีโอกาสก็มาหากันได้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่อยู่ที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรานะคะที่นี่เลยค่ะ แล้วแม่ก้อยก็รีบมาแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเช้าอีกวันหนึ่งเพราะว่าเรานัดให้น้องที่ร้านวัสดุก่อสร้างเข้ามาส่งวงบ่อซีเมนต์นะคะเพื่อนๆค่ะ วงละเท่าไหร่คะแม่ก้อยคะวงละ95บาทนะคะ6วงก็เป็นเงิน570บาทค่ะเพื่อนๆโอ้มีฝาพร้อม นี่เพราะว่าตรงนี้เราจะทำห้องน้ำห้องครัวห้องน้ำ2ห้องห้องครัว1ห้องค่ะเพื่อนๆไว้ด้านนอกนะคะ โอ้อากาศเย็นสบายมากๆลมดีดี <laughs> อันนี้ลูกใครก็มีพี่ไกด์กับพี่โกกีนะคะนี่อยากมาแต่เช้าเลยอยากมาเล่นน้ำอยากมาแกว่งขาในน้ำกันเนี่ยสนุกสนานกันใหญ่ <laughs> พี่ไกด์พี่โกกี ชอบไหมครับ <laughs> ดู โอ้ สุขสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสดชื่นเพราะบรรยากาศนี้ธรรมชาติมากๆตรงโซนนี้นะคะ โอ้โหนี่สะพานคอนกรีตอีกแผ่นหนึ่งค่ะที่แม่ก้อยมาวางไว้ตรงนี้เพื่อจะเชื่อมกับทางไปตัวบ้านนะคะ นี่จากที่นาค่ะขุดเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะพื้นที่ไม่ถึงไร่นะคะส่วนนี้นะ <laughs> ความสุขเล็กๆนะคะเริ่มได้ที่บ้านเรานะคะมีความสุขอย่างมั่นคงอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะนี่ที่อยู่ที่กินของเราทุกคนกันเลยค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะการขุดโคกหนองนาโมเดลค่ะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ